ภาพเธอมาตลอดเวลาว่าเป็นทั้งนักแสดง
อืม
ครับ
เป็นทั้งพิธีกร
อ่า
ที่มีผมที่สวยมาก
ใช
อืม
ผ่มตรงสลวยสวยเก๋ แต่บางวันผมหยิกเป็นลอนก็สวยก็ดูดี
อือหือ
ต้องมาถามต่ายว่าเขาต่ายเขาทำยังไงเขาถึงมีจริงนะแล้วหน้าเขาเปลี่ยนมาตลอดเลยนะ
เออ ทำยากไหมเออ ครับ
ครับ
คะสำหรับคุณต่ายชัชฎาภรณ์สวัสดีคุณเพื่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะคุณน้องค่ะ
อืม
มูสน้ำมันน่าสนใจมากเพราะว่ามูสน้ำกับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะเขาแบบว่ามาจาก
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อืม
อื
อังกฤษ
อ๋อเหรอ
ม
สวิตเซอร์แลนด์
มันโอ้โหมันเป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานกัน
ถูกต้องเรามีแต่ช่างทำผมระดับโลกเขาใช้กันส่วน
เดี๋ยวนะปกติ
อืม
มากเป็น
ที่เราเห็นมูสกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
เลิศ
กระป๋อง
เป็นที่แบบเขาเป็นแก๊สอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็มี
โอ้แต่อันนี้
อืม
กลิ่น
ไม่ใช่
เออเออ
เออถ้ามี
อ่ะ
นี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แก๊สด้วยมันจะทำลายผมด้วยนะ
มันจะ
ใช่
ใช่ไหม
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้คือมูสทั่วไปคุณผู้ชมคะให้ดูนิดนึงนะ อันนี้มันจะเป็นมูสทั่วไปที่เห็นไหม
เออเอออันเนี้ย
มันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันจะมีเคมีตัวเนี้ยค่ะทำให้ใครที่ใช้บ่อยๆผมร่วง
อืม
ผมหลุดผมเป็นกระจุก
อืม อืม
จะเป็นก้อนแข็งๆแต่
อืม
เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่ามา
อันนี้ลองได้ไหมลองได้ไหมอันนี้ลองได้ไหมเอออยากรู้
ลองเลยค่ะคุณพี่
เป็นขาเดฟข้างแข็งแน่ๆเลย
อุ๊ยกลิ่นบริสุทธิ์มากอุ๊ย
เป็นน้ำเหรอ
แล้ว
อันนี้
อ๋
ดูดิเห็นไหมสวยไหมดู
โอ๊ย
อ
พองฟูสวย
ดูน่า
คือง่าย
เออ
ใช้
นะ
สดใส
เออเออเออ
เป็นน้ำแต่ว่าฉีดออกมาก็เป็นลักษณะเหมือนมูสเหมือนกัน
ใช่
ดูไม่เป็น chemical
หอมด้วยหอมด้วยหอมด้วย
เออ
หอมหอม
เออใช่หอมด้วย
หอมอ่อน
ตัวนี้ก็คือใช้
หอม
อืม
ยังไงอะตาย
ๆอันนี้ใช่ป่ะมันก็เหมือนกับเราจัดแต่งธรรมดาเลยคุณพี่
เนี่ยหรอใส่ไปหรอ
ใช่
อืม
ใส่
ใช่
อืม
ได้ไหมใส่ได้ไหม
แล้วเราก็ม้วนได้อีกอะไรได้อีก
แล้วก็ม้วนซ้ำงี้
ฮะ
ใช่แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้ม้วนไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวผมเสีย
หรอ เห็นเขาบอกว่ามูสตัวนี้นี่ไม่ใส่พวกแบบว่าแอลกอฮอล์อะไรเลยใช่ไหม
ใช่
อ
เออรสนะเออก็เป็นลอนอยู่
ืม
แล้วมันจะไม่แข็งแบบไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้านี้จะแข็งมาก
นะ ใช่ อันนี้แข็งมากถึงมาก
อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าใส่เจ้าตัวนี้ไปสมมุติว่าถ้าไม่ใช้อันนี้แล้วพอ
ที่สุด
ครับ
เจอเครื่องม้วนเข้าไปเคยเห็นไหมบางทีผมหัก
เคย
เฮ้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่ามันแข็งมาก
มันดังอย่างนี้เลยอะเวลาม้วนนะคะคุณผู้ชมมันจะดัง
อือห
คือผมผู้หญิงเนี่ยมันจะ
ือ
เออ
ยาวคุณพี่พอเราใส่ไอ้ตัวมูที่มันแบบไม่ใช่เจ้าตัวมูสน้ำของเรา
เออ
อืมอืม
เนี่ยนะมันจะเห็นเลยว่าแบบ แข็งแล้วมีรอยพับของผม
อืมลอง
อืม
เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะ
อีกข้างดูสิ
เดี๋ยวมาดูข้างหนึ่ง
คะ มาดูอีกข้างหนึ่งมาเดี๋ยว
เออเออเออ
ข้างนี้ข้างนี้คุณพี่มา
ทำให้ดูซิว่าข้างนี้เป็นยังไง
แต่ต้องบอกว่าเอ้ยเครื่องนี้ร้อนเร็วเหมือนกันนะพอเสียบปลั๊กปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะ
ร้อนเร็ว ร้อนเร็วคุณพี่ของอ้น
แถมฟรีใช่ไหมแถมฟรี
อืม
คือ
สองคัน
อ๋อ
เสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยนะ10 วิร้อนเลยและที่สำคัญ
10 วิอ๋อเหรอครับ
ครับ
คือมีปรับระดับได้ด้วยสำหรับว่าถ้าเกิดว่าคนที่ผมเสียมากก็ต้องใช้ความร้อนระดับหนึ่ง
แล้วแต่สภาพผม
อ๋
ใช
มา
่
อืม
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กันนะคะ
อ
มาเดี๋ยวช่วย
ค่ะ
อืมอืมอืมแหมพูดให้ชงใช้ตอนแรก
นะคะ จริงๆมันต้องมีหวีนะ นี่มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะเห็นไหมดูดิเห็นไหมคะ
เออ
คือมันจะไม่
ดูสลวยขึ้น
มันดูสลวยขึ้นอ่ะดูหันอีก
อืม
แล้วก็ให้ความเงางามด้วยนะ
ข้างหนึ่ง อันนี้เป็น <laughs> อันนี้คือเป็นแท่งแล้วผมแตกไม่เขาเรียกอะไรผมเป็นก้อนอะ
อันนี้มันเป็นแท่งมากอ่ะ
อืม
เออ
แต่ข้างนี้มันจะมีความแบบสลวยสวยเก๋
เออเออ
เดี๋ยว
ค่ะคุณผู้ชมเป็น
เออ
เราให้
ธรรมชาติ